5 ทักษะความสุขของพ่อแม่นักกีฬาวันนี้เราในฐานะพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคน เราต้องการที่จะส่งเสริมสนับสนุนลูกเล่นกีฬาแน่นอนมันก็จะต้องมีภาวะในการตึงเครียดจากการทำงานประจำภาวะในการตึงเครียดกับความคาดหวังในเป้าหมายของนักกีฬา หรือภาวะการตึงเครียดจากการที่direction หรือทิศทางหรือเป้าหมายของพ่อแม่และนักกีฬามันคนละทางมันอาจจะเกิดการ ไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน แต่วันนี้สิ่งที่สำคัญเนี่ยจะทำให้เป้าหมายของเราทุกคนสำเร็จไม่ว่าจะของพ่อแม่หรือของลูก คุณจะต้องสร้างให้ตัวเองมีความสุขเป็นต้นแบบของการมีความสุข เพื่อนักกีฬาสามารถที่จะได้รับความสุขนั้นจากพ่อแม่ และเขาก็จะเป็นคนที่เล่นกีฬาด้วยความสุขและสนุกสนาน ดังนั้นวันนี้ถ้าเราอยากให้ความทุกข์ตัวเราหรือในตัวของผู้ปกครองลดลงเราก็ต้องสร้างความสุขขึ้นมาแทน ถ้าเราอยากให้นิสัยที่มันแย่ๆของเราอ่ะมันลดลงเราก็ต้องสร้างนิสัยที่ดีเข้ามาแทน ดังนั้นวันนี้ถ้าเราอยากให้ความทุกข์ในร่างกายของเราลดลง พ่อแม่ทุกคนจะต้องฝึกทักษะในการสร้างความสุข ให้กับตัวเอง เพื่อที่เราจะได้มีความสุขในทุกวันทักษะแรกเลยคือ การอยู่กับปัจจุบัน การที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องอยู่กับว่าสิ่งที่มีสิ่งที่เป็นและสิ่งที่อยู่ข้างหน้า เหมือนกับภาษาอังกฤษก็ is am are คือเป็นอยู่คือณตรงเนี้ยคุณกำลังทำอะไรโฟกัสกับมัน และคุณก็มีความสุข ถ้าเราไปโฟกัสกับสิ่งที่เป็นอดีต สิ่งที่กำลังมาไม่ถึง มันก็จะทำให้เรารู้สึกเครียดทำให้รู้สึกกังวล และมันก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ดี ความสุขมันก็จะไม่มีและมันไม่มาหาเรา อันที่สองคือ คุณจะต้องรู้จักการปรับตัว การที่เราจะปรับตัวได้เนี่ยมันจะต้องเกิดการยอมรับในสิ่งที่เรา เกิดขึ้นก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่มันแย่เกิดขึ้นมา เราก็มองว่ามันเป็นความท้าทายหรือเป็นโอกาส มันอาจจะยากหน่อยนะ แต่แค่ว่าถ้าเราทำและเราอยู่กับสถานการณ์ หรือเจอสถานการณ์นั้นบ่อยๆ จนเราแกร่งอะ เหมือนเวลาเราบอกว่าเรื่องนี้ยากจังเลย ถ้าอะไรที่เราเจอครั้งแรกมันยาก แต่ถ้าเราเจออีกครั้งหนึ่งมันผ่านกระบวนการเรียนรู้ของเรามาแล้ว มันจะเป็นเรื่องง่ายของพ่อแม่ผู้ปกครองขึ้นทันที ดังนั้นการที่เราจะดูแลลูกนักกีฬาเนี่ยแน่นอนมันไม่ได้เป็นเรื่องง่าย แต่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากที่เราจะทำทักษะที่3ที่เราจะมองถึงว่า เราจะต้องมีการที่ออกจากพื้นที่ในพื้นที่ที่มันไม่ใช่อ่ะ พื้นที่ไหนที่พ่อแม่เครียดกังวลเบื่อออกมาสิคะ ออกมาหาพื้นที่ที่ทำให้ตัวเองมีความสุข ปรับสภาพจิตใจ ยิ่งอยู่ในพื้นที่ที่เรากังวลเครียด มันจะทำให้คุณตกอับไปเรื่อยๆ ทำให้คุณรู้สึกจมดิ่งไปเรื่อยๆ มันไม่ดีต่อสุขภาพจิตใจ สุขภาพร่างกายของคุณอย่างแน่นอน งั้นคุณจะเอาพละกำลังที่ไหนมาเลี้ยงดูลูก มาอยู่รอชื่นชมความสำเร็จของลูกของการเป็นนักกีฬา สิ่งนั้นมันจะไม่มี ถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้เวลานี้ ณ ตอนนี้ให้ทุกอย่างมันมีความสุข และในสิ่งที่เรามองว่าในเรื่องของทักษะเนี่ย เราจะต้องมองว่า สิ่งที่มันอยู่ ข้างหน้าเรา เราต้อง respect ตัวเอง หมายความว่าทักษะสุดท้ายเนี่ย คุณจะต้องมองว่า คุณต้องเคารพตัวเอง การที่เราจะบอกว่าวันนี้คุณเคารพตัวเองมากน้อยแค่ไหน พ่อแม่มักจะสอนลูกว่าให้เคารพตัวเอง สิ่งแรกคุณต้องมารีเช็คง่ายๆก่อนนะ การที่คุณจะเคารพตัวเองคุณ ขอบคุณตัวเองหรือเปล่า พ่อแม่ขอบคุณตัวเองไหม เวลาคุณสำเร็จหรือทำกิจกรรมใดๆ ไม่สำเร็จหรือสำเร็จ คุณก็ต้องขอบคุณตัวเอง อันที่สองบอกรักตัวเองไหม ชื่นชมความสำเร็จของตัวเองไหม ทุกความสำเร็จไม่จำเป็นต้องรอยิ่งใหญ่แล้วค่อยขอบคุณว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันดีเยี่ยมมาก ทุกสิ่งที่เราทำความสำเร็จเล็กๆน้อยๆมันจะทำให้เรามีกำลังใจและเดินต่อได้ นี่คือทักษะที่พ่อแม่ทุกคนว่าเชื่อว่าสามารถที่จะทำได้อะและมันทำได้โดยที่คุณไม่ต้องเสียตังค์และทำได้โดยที่คุณสามารถที่แบบ ชวนใครมาร่วมกิจกรรมในการสร้างความสุขในแต่ละวันในทุกพื้นที่ที่คุณสามารถทำได้ สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณเป็นแบบอย่างของความสุขและลูกของคุณก็จะมีความสุขเหมือนกับคุณเช่นกัน ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกันค่ะ